หลังจากที่ได้เห็นรีวิวรอยขีดข่วนของรถหลายคันไปแล้วนะครับ เรามาลองกันดูว่าถ้าเป็นคราบไฟเหลืองหน้ารถเนี่ยมันจะช่วยได้ไหมนะฮะรถคุณปู่สมัยสงครามโลกนะครับ ไฟเหลืองมากนะฮะมาลองดูกันว่าเดี๋ยวผมจะลองทำเนี่ยเช็ดครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งมันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ กับ CARe Scratch Remover นะครับอ่ะเทไปก่อน สังเกตถึงความแตกต่างนะครับเนี่ยปึ๊บเห็นไหม นี่นี่ใส แล้วก็ตรงนี้ขุ่นเลยนะครับเพราะเขาบอกว่าเฮ้ยแค่ผ้าเช็ดแล้วมันออกเลยหรือเปล่า อันนี้คือส่วนที่โดนน้ำยานะ เดี๋ยวดูอีกอันนึงที่ไม่มีน้ำยานะครับ อืมอืมอืม ไม่ออกเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ CARe Scratch Remover เนี่ยช่วยเรื่องไฟเหลืองได้ แต่เราคงไม่ปล่อยให้มันเหลืองทั้งทั้งดวงอย่างเงี้ยเนาะเราจะเช็ดให้เขาหมดเลยไหมอ่ะเช็ดหมดเลยแล้วกันนะครับดูนะนี่คือส่วนที่เหลือนะ เดี๋ยวทาแล้วนะ สังเกตนะครับ เห็นไหม ใสขึ้นมาเลย ปั๊บ นี่ไม่ต้องไปเปลี่ยนโคมหน้าเพราะนั้นเนี่ย แค่หลักร้อยเองใช้ได้ทั้งคันเลยนะครับ อ่า